สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องเจน้องกาย
อ่า
BabyGlen ไปเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ
ช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่เทศกาลปลายปีเนาะนะคะก็จะเป็นช่วงที่เข้าใกล้เทศกาลที่เราเฉลิมฉลองกัน
ใช่ ใช่งานเรื่นเริงต่างๆ
เป็นปีแห่งโควิดและจะผ่านในปีแห่งโควิดต่อไป
ขอให้มันจบเร็วๆเฮ้ยสาธุ
ไม่ใช่ อ่ะก็เป็นปลายปี สองพันยี่สิบ นะฮะแล้วกำลังจะก้าวไปสู่ปี
ใช่ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
นะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมครอบครัวค่ะทำอะไรดีคะเกสค่ะ
แล้ว
เราจะมาตกแต่งบ้านนะคะ
เออค่ะเป็น
นะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่าทางการเขาจะเรียกว่าเปิดไฟต้นคริสต์มาส
มัน
โอเคจริงๆวันนี้เรามาเปิดไฟต้นคริสต์มาสกัน ซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราเก็บไว้หลายๆปีเนี่ยก็ก็มีเก็บไว้วันนี้เลยมา
อันนี้
รื้อกรุค่ะแล้วก็มาตกแต่งกันอ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าสุดท้ายตกแต่งมาจะสวยไหม
ใช่ค่ะ โอเค
เอากาย
เราไปเอา
กายกับเกสช่วยกันกลางกลางต้นในนี้มา
เรายังมี หิมะเหลืออยู่นะคะ
มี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 
ฐานอยู่ไหนฐานฐาน
ฐานอยู่นี่แหละฐานอยู่นี่
อ่าหนูใส่อยู่
อ่ะเอาเอาแถวโซนนี้บ้างไหมเนี่ย
ทานกัน
เราจะมานี่นะคะ
โซนนี้ตรงนี้ได้อยู่นะ
นี่นี่นี่ตรงนี้นะตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
แต่เป็นสาวเต็มกายหา
หาผู้ชายถูกใจ
ผู้ชายถูกใจไม่มี
โอ๊ยยุ่งจังเลย
ใช่ไว้ไหนคะ
ไปต้องค่อยๆไล่จากข้างล่างลงมาสิ
ดูดิ
เราสามารถพับเกลียวได้ด้วยนะเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเรามียาวๆนี่เป็นเป็นแบบสามอันป่ะ
อันนี้ได้จังนี่ ถักเปีย
เออ
เดี๋ยว
เสียดายไม่มีดาว
ไม่ต้องถักเปียหรอกหมุนมันก็เป็นแล้ว ป้ารู้แล้วเราติดอันนี้ก่อนดีไหมเกสแล้วเราค่อยตกแต่งด้วยสายรุ้ง
ติดเนี่ยตรงเหนือ
นี่
อ๋อบริเวณนี้เลยอ่าเริ่มเอาอย่างนี้เลยนะโอเคไหม
ขอบตรงนี้ โอเคมาติดเลยไหมคะ โอเค
มาม่าโอเคไหม
โอเค
อ่าอันนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้านี่เอานี่พันดีไหมนี่
แกอย่าเอาอันที่เป็นสีเขียวเลยเพราะว่ามันกลืน
เออเอานี่
แล้วมันฟูใหญ่ต้นเรา
เอาแดง
เนี่ยเนี่ยเอาเอาเนี่ย
ต้นเล็ก เอาสีน้ำเงินสีแดง
สีแดงก็อยาก
อันนี้แต่ก่อนอยู่ตรงไหนเนาะ
ใส่ด้วย
อันนี้มีซื้อนี้มาด้วยนี่
ฮะอะไรอะไร
เป็น
อ่า
เป็น snowman ค่ะ
สเนาเม
ของยี่สิบบาทเช่นเคยเดี๋ยวเราดูว่ามันเปิดไฟติดไหมมีถาดหรือเปล่า
ป๊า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 ต้องดึงไอ้นี่ออกมา
นี่ อ่านี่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 ต้นคริสต์มาสเราเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ
อืมอืมอืม มาไปจัดการ
ต้องดึง
นี่
จัดการให้มาม่าไม่ต้องห่วง
เนี่ยอาศัยตามเมี่ยงเมี่ยง
สวยแน่นอน
มันดูลิเกไปหน่อยไหมเนี่ยมันเยอะไปปะ
นิดนึงแต่ไม่เป็นไรอะพอละอันนี้อันเดียว
เดี๋ยวเราเอา snowman มาวางตั้งไว้ข้างบนดีกว่าไหมคะ
โอ้ นี่นี่
อ่าใช้งานได้
ทำงานได้จริงๆนะเออ
ใช้งานเดี๋ยว เอา snowman มาติดข้างบน
โอ้ยหนีสิ
ล้อติดมันจะล้มเปล่า
ล้มอยู่แล้ว
ไม่มันมีซันต้าอยู่นั่นแล้วลูกไม่นี่ไง
เจ้าของ
อ้า
ล้ม
อุ้ย
นี่นี่เอานี่นี่ซันต้าดีกว่า
อ๋อ อันนี้
อยู่ที่ยอด
โอ้คอนโด
อ่ะทีนี้ เรามาช่วยกันติดไอ้นี่ไหม
ทำไมหนูรู้สึกว่าต้นคริสต์มาสอันนี้มันเหมือนบิงซูยังไงไม่รู้เหมือนไอติม
บิง
เออ
เหมือนไอติมมาป้าหาโคนมาใส่มันไหมคะ
อุ้ยทำไมมันมันใหญ่เหมือนกันเนาะทีนี้เรามีไฟด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่
เออเนี่ยป๊าป๊ามามาหาไฟอันนี้อยู่ มาอยากเอาไป เวลาเราไปเที่ยวโรงแรมใช่ปะมันมีอ่างอาบน้ำเอาไปเออเออผ่านผ่านไฟช็อตตูด
แล้วเราก็ทำอย่างนี้อ่าอ่า มามามาทุกคนมาทุกคนมานี่ต้นคริสต์มาสเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
คันค่ะ นี่เคยเห็นป้าภาพที่
อ่ะ
อย่าพึ่ง
เขาแบบแช่อ่างอาบน้ำแล้วก็มีไฟกุ้งวิ่ง
เอาเดี๋ยวจะ
อ๋อ
วิ่งสวย
ติดไฟ
อ๋อ
แล้วแล้วก็สักพักนะคนนอนในอ่างก็
แล้วป้าก็วางยา
ไฟช็อต อ่ะเอามามาพันเริ่มพันเริ่มพันอันเนี้ย
ไป
เดี๋ยวมาม่าอยากได้เนี่ยหลังเทศกาลก็เอาไปใช้ อันเนี้ยจริงๆเราตั้งใจเราจะไว้เหนือกรงหมาให้หมามันดูเล่นเดี๋ยวนะ
หรอหมาบอกว่าช่วยปิดไฟทีหมานอนไม่หลับ
ปีแล้วเนี่ยเราเราจัดมุมนี้
หมาถล่มเลยนะคะป๊าป๊า
นั่นสิถ้ามันล้มมาทีนะกล่องไอ้พวกนี้มันกินแน่นอนเลย
ใช่อันว่าไว้ตรง
เอาไว้ตรงที่เดิมดีกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ให้
บิงซูจะล้มแล้ว บิงซูจะล้มแล้ว
เฮ้ยจ้ะ
อย่าอย่ารุนแรงกับมันอย่ารุนแรงกับมันอ่ะ
บิงซูล้ม
มาเร็วมาเร็วอ่ะเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
มันจะเด้งเด้งดึงดึง อย่างนี้ใช่ไหม
ไอ ของขวัญต้องวางข้างล่างนะมันจะดูเป็น
แขวนบ้างบางส่วน
อ่า
อ่าเด็กๆช่วยกันแขวนไปก่อน
เฮ้ย
เก็บ เออ
อ่าเสร็จยังจะได้จะได้เอาไอ้นี่ร้อย
ใช่อ่ะ เอาลูกใหญ่ๆมา
นี่นี่ติดข้างบนมั้งสิ โอ้นี่มันงงเงียนมากเลยเนี่ย
ฮะ
นี่จริงๆของขวัญนะแขวนได้มันได้สวยๆไหนแขวนอ่ะ
ไม่หนูแขวนแล้วข้างหลังก็มี
มันไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะเนี่ยฮะ
เออนะ ก็อยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาบางอย่างออกไปดีกว่า หนัก พันอีกครับนี่ สายเหลือยาวปะ
ยาว เหลือเต็มเลย
นี่นี่นี่เรา
เราพาดขึ้นไปบ้างอีกอย่างเงี้ยหรอ อ่าลองดู
มามาด่าค่อยว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาไม่ด่าหรอกป๊าป๊า รับประกันได้
ป๊าป๊าโดนด่า
คนเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ามามาด่าป๊าจูบเอาละในที่สุดต้นคริสต์มาสเราก็จะเป็นขนาดนี้ประมาณนี้ได้เวลาสำคัญแล้วค่ะเราจะเปิดไฟต้นคริสต์มาสแล้วเอาไกห้าสี่สามสองหนึ่ง
หมดอยู่ไหน
โอ้โหตายแล้ว
อ่ะ
นี่เปิดให้โอ้เป็นไงเป็นไงเอาไกลไกลหลบหน่อยหลบหน่อย
ไฟแบบมันๆหน่อยได้ไหม
นี่นี่นี่
มันมันเหรอเอาไปเอาน้ำมันมาจะได้มันมัน
ไม่ใช่มันแบบ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อเออ
ได้ไหมได้ไหมอ่าอย่าอย่าบังอย่าบัง
Let's
วิบแบบวิบแบบวิบแบบอย่างเงี้ย
อย่าบังเออ
บิงซูของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ไปกิน
เพื่อ
วันนี้ปีนี้ไม่มีหิมะมาโรยเหรอเท่าไหร่เลยนะอ่ะช่างมันเถอะนะก็พอสวยของมันอยู่แล้ว
เพราะว่าหิมะมี
ทีนี้เดี๋ยวเรามีสายรุ้งบริเวณกองนู้นเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวเราจะไปตกแต่ง ด้านนู้นต่อ นี่เราจะเริ่มในการติดสายรุ้งแล้วนะฮะ สายรุ้งของเราดีไซน์โดย
คือ
มิคาเอลกนกพร
คืออะไรวะ
import มาจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
Import นี่ก็
มันจะหล่นแน่เลยแบบเอาใหม่ดิ
ไม่ได้หรอ
เอาดึงยาวๆกว่านี้เพราะว่าขนมันเยอะไง ยาวๆกว่านี้
กาย
โอเค
จด
อ่าตอนนี้นะคะลายสีเขียวนะคะเรียบร้อยแล้วอันนี้ฝีมือของพ่ออิน
ฝีมือของหนูด้วยหนูทำทั้งหมดเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
อาแมง
ล้อเล่นล้อเล่นฝีมือแม่แอนเนี่ย
เออ
มิคาเอลกนกพรเดี๋ยวจัดการให้อ่ะอ่ะยังไงต่อครับ
ต่อไปเอาสีสีทอง
ช่างใหญ่ สีทองอันนี้ยังยังไงเลื้อยเลื้อยไขว้กัน
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคมามามา
ขอเทปอีกได้ไหมคะ
ได้ครับนี่ครับ นอกจากมาดามแอนจะทำครัวเก่งแล้วนะฮะแต่งหน้าเก่งแล้วนะฮะยังมีฝีมือในการประดับตกแต่งบ้านด้วยนะฮะนี่สังเกตแต่วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะหางจะตกตก <laughs> เนี่ยอารมณ์ดีมันจะอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะ
อ่ะตอนนี้ใกล้ความจริงเต็มที่แล้วเดี๋ยวเหลือชิ้นสุดท้าย
ของอินพอดีฮะ
อย่างนี้เหรอพอดีไหม
โอเคเออพอดีเลย
ไม่ต้องย้อยนะอันนี้
ไม่ต้องยอม
อืม
เกตอย่าขยับ
เฮ้ยมันดูเกสเกสช่วยดูหน่อยว่ามันมันบรรทัดมันเอียงเปล่า
ฮะ
เอาติดแล้วไม่เอียงหรอก
ไม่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 
ไม่เอียงนะอย่างนี้เลยนะ
เอ้ย
เฮ้ยเกตของป๊าป๊าขึ้นนิดนึง
เออของแบบ
โอเคยัง
อ่าโอเค
โอเคนะติดแล้วนะ
ติดเลย ตัวนู้นนะ
เฮ้ยขอขอพัดพัดก็เทปที่มันยาวกว่านี้หน่อยได้ไหมขอซ้ำอีกอันหนึ่ง
อ่ะ เอายาวกว่านี้ไหม
ขอขออีกอันหนึ่ง อืมไม่ต้องยาว ตก
มาม้ามาม้าเก็บเก็บอันนี้เข้าไปหน่อย
โอเค
เออ ไม่ป่ะมะ
อืม
อ๋อเก็บเสานี่เหรอ
ตรงกลางตรงกลางอย่าทับตัวพีนะเอาแค่ทับเส้นสีทอง ติดแค่นิดเดียวเองให้มันรับน้ำหนัก
อืม
โอเค เดี๋ยว คลิปนี้นะฮะยังไม่จบเดี๋ยวจะพา
แบบพี่แก
ตัวแสบเบบี้เกนมาดูซิว่าเบบี้เกนจะเป็นไงบ้างมามา เปิดตัวไป
ตกใจหมดเลย
ไปเปิดตัวเบบี้เกนมาอ่ะ
โอเค
เก็บพื้นกัน
เออเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บพื้นเลยให้เรียบร้อย
อันเชิญเจ้าชายน้อยอุ๊ย
อุ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยสังเกตเห็นอะไรอ๋อเขาเห็นนี่ก่อนเลยไฟบิ๊บบิ๊บ
อุ้ยไปพี่พี่
อ่าไปไปไปดูโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
มองมองใหญ่เลยอู้ไหนชี้ดิ
โอ้โห โอ้
อู้
โหต้นคริสต์มาสเหรออ่าไปไปไป
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหโอ้ชี้ชี้ชี้โอ้ โอ้โห อันไหนอันไหน อันไหน
อ๋ออันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ โอ้เอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้ให้อันนึงอ่ะอ่ะโอเคไหมโอ้โหสวย โอ้โห ดูดิดูดิจ้องแบบโอ้โหไฟสวย
ไม่เคยเห็นมองหมดเลยนะเมื่อกี้โอ้
โอ้โห
มีเสียงด้วย
เต้นเลย ตื่นเต้นเลย
เอาไปไหนเออเออไปไหน
อืมอ่ะอ่ะอ่ะไปดูทางนู้นบ้างไปดูทางนู้นบ้างอ่ะไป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 ดูทางนู้นบ้างนี่อะไรนี่อะไรโอ้โห โอ้โห โอ้โห อยากแกะอันไหนลูก เอาหลุดแล้วอันดึงมาปะ
อ้าวเหรอเอา
หลุดแล้วอันดึงยังไม่ทันอะไรเลยฮะโอ้เป็นไงเป็นไง
ซ่อมเดี๋ยวซ่อมไม่เป็นไร
ดูดูดูตาไม่ละสายตา
โอ้ โห โอ้อันนี้อ๋อเบบี้เกนบอกอันนี้อ่าไหนอีกอันไหนอีกอันไหนอันนู้นเหรอ
มันน่าแกะไปหมดเลยป๊าป๊า
ไหนต้นคริสต์มาสเหรอ ต้นคริสต์มาสอันไหนต้นคริสต์มาสโอ้ โอ้โห
ทำไมมันน่าแกะอย่างนี้
โอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้
ตาย
โอ้ข้างล่างไหมข้างล่างเสียงดัง โอ้โห และนี่ก็คือการตกแต่งบ้านประจำปีใหม่ สองพัน
ยี่สิบสิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
นะ
หลงปี
ก็ต้องคิดนิดนึง
อ่าอ่าอ่าโอเคใครที่ดูอยู่นะคะก็ขอให้ส่งความสุขไปถึงทุกคนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ Merry Christmas and Happy New Year วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย